สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาชม นกอยู่ทุ่งนา ตอนนี้ก็เป็นหน้าวานทัวนะครับเป็นหน้าวานทัว ถั่วเขียวถั่วแล้งนะครับเป็นถั่วแล้งเป็นถั่วเขียวถั่วมันเขาเรียกนะครับที่เขาทำบุญเส้นนะครับทำขนมนะครับไส้ขนมนั่นแหละคือ ถั่วเขียวจากฝีมือเราเองนะครับ ทางสายเพชรบูรณ์นะครับภาคเหนือตอนล่างจะ ทำถั่วเขียวกันนะครับทำสวนยานะครับฝั่งทางโน้นทางข้างนาผมนู่นก็ สายนั้นเขาเป็นสวนยานะครับเป็นสวนยาทางนี้เป็น ไร่ถั่วนะครับถั่วถั่วแล้งนะครับก็ มีนกที่จะเสนอให้ชมเยอะแยะมากมายนะครับว่า เป็นนก ที่นำเข้ามาแต่จักรพงศ์ไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังยุ่งกับรดน้ำถั่วเดี๋ยวจักรพงศ์จะให้ดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอาสักครู่ครับ ครับตอนนี้ก็ ผมสูบน้ำแล้วครับ ที่น้ำเยอะๆคราวที่แล้วนะครับ สูบลงไป ลดลงเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวโซลาร์เซลล์เราก็ค่อยๆปล่อยลงนะครับมาชมนกนะครับอันนี้เป็นนก นกต่อนะครับเป็นนกต่อนกฝึกนะครับมี มากมายนะครับ ไม่ค่อยได้ จับเลยช่วงนี้ นี่ครับ นี่ก็เป็นนกต่อนะครับเจ้าหลิวเฟืองนะครับหลิวมากนะครับหลิวมากกว่าจะเดินทางแล้วครับพรุ่งนี้จะเดินทางแล้วครับไปเชียงใหม่นะครับ พี่ ณรงค์นะครับเชียงใหม่เคยได้ไปแล้วแต่แกก็จัดอีกนะครับ ตัวนี้เป็นนกฝึกนะครับเป็นนกฝึกหนึ่งกุ๊กนะครับ เดี๋ยวไปดูทางนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นนกต่อของจักรพงศ์นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับให้ชมนะครับ จะจวดไหม นี่ครับ นี่ย้ายออกมาก็จะจวดเลยแหละครับ นี่เดี๋ยวดูสักพักก่อนครับ กลัวกลัวกล้องกลัวกล้อง นี่ครับก็ บรรยากาศนะครับทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เนี่ยที่ เมื่อวานก็ สระปลาไปนะครับสระปลาบ่อนั้นนะครับ สระปลาบ่อนั้น สูบน้ำโอ้โหจับปลากันเมื่อคืนนี้ เสร็จไปประมาณทุ่มหนึ่ง นี่ครับเจ้าพารวยนะครับ เจ้าพารวยผม ครับ เออนี่ครับสระนี่ก็จะสูบอีกอยู่ครับ โน่นนกจวดแล้วโน่นบ่อนั้นครับสูบแล้วครับ จับปลากันเมื่อคืนนี้ครับสูบขึ้นมา อาจจะหว่านถั่ว แปลงนี้นะครับ นะครับ ก็ ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ให้กำลังแรงใจจักรพงศ์มาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นซ่าเป็นพะเนียดเป็นนกเป็นดินดำนะครับข้าวขัดตะไคร้นะครับพี่น้องให้ความเมตตานะครับก็ นกพี่น้องก็จะได้จวดจวดนะครับอันนี้ สูบแล้วนะครับสูบน้ำใส่แล้วหว่านแล้วครับกำลังกำลังขึ้นเลยครับกำลังงอกเลย ถั่วกำลังงอกนะครับ เนี่ยครับอีกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจักรพงศ์จะ เอาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งให้ดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีต้นถั่วขึ้นขนาดไหนนะครับอีกสักอาทิตย์หนึ่งซึ่งสองอาทิตย์นะครับผมจะทำให้ดูนะครับนี่ครับ ด้านในของกระท่อมนะครับ ก็ มี นกมากมายนะครับ ตอนนี้ตอนเช้าๆนี่ก็เป็นนกฝึกนะครับ เนี่ยสงสัยจะ นี่ครับ ดอกไม้สวนดอกไม้ครับ นานาชนิด อันนี้ดอกเอ่อลั่นทม <laughs> ลั่นทมหลงทางอันนี้ ผัก เอ่อปลากระแยงนะครับผักปลากระแยงภาคภาคกลางเรียกอะไรวะตะเล็ก เออไม่รู้จัก มีแต่ผักปลากระแยง บ้านเฮาเอิ้นผักปลากระแยงกันสาย อ่า ชัยภูมิเขาเอิ้นผักอีออม ผักอีออมผักปลากระแยงกันเดียวกันครับ เออ เนี่ย โป้ยเซียนเนี่ยบ้านเขาปลูกไว้โอ้งามตัวนี้ครับสวยนะครับโป้ยเซียนเอ่อผมนึกว่าของปลอม <laughs> มันของจริงนี่หว่า อันนี้ เอ่อบอนสีนะครับ บอนสีบอนสันเขาที่ว่าราคาแพงๆ เออก็อย่างนี้แหละครับ <laughs> แพง แพงแต่ตอนซื้อมานะครับถ้าซื้อมาแล้วก็ไม่แพง <laughs> นี่ครับดอกไม้เยอะๆเยอะแยะอันนี้ดอก อะไรนะจันหอมใช่ไหม เสน่ห์เสน่ห์จัน ครับ เนี่ยครับ นกกอขัน เนี่ยครับ ทางนู้นก็ขันพอทางนู้น พวนไอ้หกจังหวะผมอยู่เจ้าพารวย อยู่ทางโน้นครับ โน่นเสียงเสียงไกลๆนะครับ ก็นกก็มีเยอะแยะมากมายนะครับพี่น้อง ท่านไหนอยากได้นกแบบไหน ชอบนกอะไรก็สั่งจักรพงศ์มาได้นะครับจักรพงศ์จะหาให้ ถ้าไม่ถูกอกถูกใจก็ไม่ต้องเอาแล้วครับ มันจะเอามาทำอะไร นกกากาก <laughs> เอามาห้าเดือนหกเดือนยังไม่ขันเอ่อไม่ต้องไป นั่นเลยครับอันนี้ของจักรพงศ์นี่ก็คือ นก พวกนี้ผ่านการคัดสรรมาจากอาจารย์ จากหมู่บ้านต่างๆนะครับ ผมก็ นำมามาเก็บไว้นี่ก็เป็น ราหูอมจันทร์ครับเห็นไหมมีจุดขาวๆนะครับตัวนี้เป็นนกฝึกอยู่ครับราคาไม่ค่อยแรงนะครับ นี่นกเขาชวาน้อย ตั้งแต่ เอ่อเอามาเก็บไว้นานแล้วนะครับกำลังเริ่มจะขันนะครับ นี่ก็นกคือนกนกใหม่นะครับนกใหม่ที่ พี่เทพแกเอามาฝากนะครับ สาย ภูเขานะครับสายภูเขา แถวชนแดนนะครับป่ามะขามหวาน นกป่ามะขามหวานนะครับ สวยสวยนะครับ นี่ครับ นกพวกนั้นก็คือนกนกเก่านะครับหนึ่งปีขึ้นไป นี่ตัวนี้คูอ่างนะครับ ตัวนี้คูอ่าง หนึ่งปีขึ้นไป ได้จวดดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนกนกฝึกนะครับ เนี่ยตัวนี้นกใหม่อยู่ทุ่งนานี่ต่อได้อยู่ทุ่งนา สวยครับ เชื่อง ครับขาวสวยหมวยอึม <laughs> อ่ะ นี่ครับนกยังมีเยอะแยะอีกมากมายนะครับเพราะนี่ในนี้ก็มีครับ นี่เป็นริวตันนะครับริวตัน นี่โอ้โหคลามเต็มก้นเลยครับเจ้าหลิวตัวนี้ครับ ผมก็เพิ่งจะได้ดูเนี่ยแหละมาถ่ายคลิปเพิ่งจะเห็น เขาจัดให้มาโอ้โหคลามเต็มก้นเลยโอ้โหใครเนาะจะเป็นเจ้าของ อ่ะ นี่ครับตัวนั้นก็นกต่อครับ อยู่บนนี้ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็คือ เจ้าสองกุกนะครับสองกุกเสียงใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่เสียงใหญ่มากมาอยู่กับผมไม่เชื่องเลยอยู่กับเจ้าของเก่าเขาเชื่องนะครับ แสดงว่าไม่ชอบขี้หน้าจักรพงศ์ซะแล้ว <laughs> มึงไม่ชอบก็อยู่นี่แหละยิ่งไม่ชอบแล้วมึงจะได้อยู่นานเนี่ยเพราะว่ามึงไม่เชื่อง <laughs> เอา เอา นี่ครับชมนี่เลียวตันนะครับตัวนี้นกเขาชวานะครับเสียงใหญ่เลยครับโตโลโตโลโตโลเลยเนี่ย อ่ะทางนู้นก็มีนะครับทางนู้นก็มี อ่า ตัวนี้เจ้าอ่างนะครับเจ้าอ่างเป็นนก เฉลยยังไม่เยอะนะครับนี่ตัวนี้ครับ เฉลยไม่กี่ตัว อ่าง ห้าถึงหกคำ ตัวนี้ก็ นก นกต่อ นี่ครับ หันเสียงกลางไปใหญ่นะครับตัวนี้นกใหม่ นกนกเก่านั่นแหละแต่ผมมาจับมาถอนหางนะครับถอนหางออกแต่งแต่งตัวใหม่นะครับ สวยนะครับ จับแต่งหางแต่งนั่นใหม่ ครับ นี่ไก่ชนก็มีนะครับ ปีหน้านี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องชาวไก่ชนต่างๆนะครับ จักรพงศ์เพาะไว้ เยอะแยะนะครับอยู่ทุ่งนานะครับ เอ่ออยู่ทุ่งนาเพาะไว้เยอะแยะมากเอ่อมีสายพันธุ์เด็ดๆมากเด็ดๆจากทีมงานของจักรพงศ์จัดมาให้นะครับ พ่อไก่ราคาหลักแสนหลักล้านเขาเอามาทิ้งไว้ทุ่งนานี่แหละครับ นี่ครับผัก ปลอดสารพิษนะครับ ถั่วพู มะกอกน้ำนะครับเนี่ยมะกอกน้ำ ถั่วพูพริกนะครับมี ให้ได้กินตลอดนะครับเพราะว่ารดน้ำไว้ตลอดนะครับ เออ นี่ครับ มะพร้าวน้ำหอมเอ่อมะพร้าวกะทิครับต้นเตี้ยครับ เอ่อผมจัดมาปลูกไว้ มะละกอนะครับ บักฮุงบักฮุงเด้อพี่น้องสายอีสาน บักกล้วยเต้พี่น้องชาวเหนือ เอ่อ ลาย ลายแต้แต้ เบอร์เลอเบอร์เตอร์ ลายครับครับเอ่อตำ กระแซบครับสุกกระหวานผมว่าสุกครับ สุกกระหวานตำกระแซบครับ บักฮุงสายพันธุ์พิเศษ จากฮอลแลนด์มาผสมกับแขกดำแขกนวลแซบขึ้นยังนี่ครับ อันนี้ครับ ก็ ถั่วกำลังเริ่มขึ้นแล้วครับเนี่ยครับต้นถั่วต้นถั่วเขียวนะครับ รดน้ำแล้วกำลังเริ่มเริ่มโผล่จากดินขึ้นมาแล้วครับเห็นไหม เริ่มเขียวแล้ว เริ่มเริ่มจะเขียวเขียวเขียวไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็จะ เขียวเต็มทุ่งนานะครับ เนี่ยครับโซลาร์เซลล์นะครับที่ใช้ดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำขึ้นมาจากดินลงในสระนะครับเก็บสะสมไว้ใช้หน้าแล้งนะครับกล้วยก็เครือใหญ่เหลือไปเครือเดียวทางโน้นไม่มีอะไรนะครับเป็น ข้าวฟ่างนะครับ ข้าวฟ่าง นกเขานะครับข้าวฟ่างขาวนะครับ พี่น้องท่านไหนอยากได้ พันธุ์ข้าวฟ่างขาวยกไปเป็นพวงเลยก็ได้ครับสั่งได้สั่งจักรพงศ์มาเลย เดี๋ยวจักรพงศ์จะจัดให้เอากิโลกิโลดีนะครับ จัดได้เลยเอาไปไปไปทำพันธุ์นะครับ แถวบ้านสายอีสานสายใต้เขาน่าจะมีสายใต้สายเหนือก็น่าจะมีแต่สายอีสานนี่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีนะครับตามที่ผมผ่านผ่านดูนะครับถ้าอยากได้ไปปลูกนะครับก็ จัดได้นะครับจัดได้สั่งจักรพงศ์ได้นะครับหรือสายกรุงเทพอยากจะไปปลูกตาม คอนโดตามบ้านนะครับตาม ทาวน์เฮาส์สักต้นสองต้นก็ได้นะครับตัดไม่ไม่มีการตายนะครับพอขึ้นแล้วก็คือขึ้นเลยตัดแล้วก็งอกขึ้นใหม่ ออกดอกอีกออกฝักอีกนะครับ อ่านี่ครับ มันเป็นผลดีอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ เอาก็ นี่แหละครับทุ่งไร่ทุ่งนาของจักรพงศ์นะครับ มีอาหารการกินอ่า อ่าถ้ามี พริกน้ำปลาผงชูรสก็สามารถอยู่ได้เป็นเดือนนะครับ อยู่ได้เป็นเดือนโดยไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้นะครับ เพราะว่า ปลาก็มีกินนะครับสระก็เลี้ยงปลาอยู่ครับ เอ่อนกก็มีขันให้ฟัง เอ่อข้าวก็มีกินนะครับ เอ่อก็ ต้น ถั่วพู ต้นมะรุมกำลังจะออกดอกนะครับเดี๋ยวก็เป็นฝักแล้วก็มีครับมะรุมนะครับ ก็ อยู่ ทุ่งนา อย่างสบายอย่างไม่ เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนแต่เรื่องปัจจัยนะครับเรื่องปัจจัยเงินทองของขาวไม่ได้ทำงานก็ต้อง เอ่อทำงานนานๆก็มาทีนะครับขายข้าวขายปลา เอ่อขายทัวร์นะครับก็เป็นผลได้จาก จากทุ่งไร่ทุ่งนานะครับถ้าขายพวกอาหารพวก มะละกอพวกมะรุมพวกหน่อไม้หน่อไม้เนี่ยคงขายไม่ได้ครับเพราะว่าของเขาก็มีบ้านอื่นก็มี ก็ คุยมาก็นานพอสมควรครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูใหม่นะครับถ้าชอบแบบนี้ชอบยังไงนะครับบอกจักรพงศ์ได้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์ ให้การสนับสนุนในการกดติดตามกด subscribe แฟนเพจ Facebook นะครับหรือว่าทางไลน์ทางไลน์จักรพงศ์นี่ไลน์จะเต็มนะครับ Facebook ก็เต็มแต่เพจยังไม่เต็มนะครับพี่น้องเข้าเพจเลยนะครับท่านอยากได้ เศร้าอยากได้พะเนียด อยากได้ดินดำนะครับหรือนกก็ได้นะครับ อยู่ในเพจนะครับเข้าไปเลยนะครับก็ ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพูดมาเยอะแล้วนะครับพี่น้องจะรำคาญนะครับก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ <laughs>